ค่ะแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ก็อ่าชื่อบิงนะคะ ก็นามปากกาชื่อ huuyaow ค่ะ ก็ อ่างานชิ้นเนี้ยเป็น You Get Girl Number ที่ ยี่สิบสาม เป็นตัวเดียวในคอลเลกชัน หกสิบ ตัวที่วาดแล้วไม่คิดจะขาย คือหนึ่งก็คือมันเป็นตัว huuyaow เวอร์ชันที่เป็นผู้ใหญ่ คอลเลกชันเนี้ยจะมีตัวแรกเป็นตัวที่เราวาดตัวเราเอง และตัวนี้เป็นตัวที่ ยี่สิบสาม เป็นตัวที่เราวาด huuyaow เวอร์ชันที่เป็นผู้ใหญ่ ก็ที่เลือกที่เลือกงานชิ้นเนี้ยเพราะว่าคอลเลกชันเนี้ยมันเป็นคอลเลกชันกึ่งๆ การทดลองอะค่ะว่า อ่าจากที่เราวาด Procreate มาเรื่อยๆ ที่เป็นแบบ texture สีโปสเตอร์เนี่ย พอพอลายเส้น huuyaow ที่มันเป็นเด็กอะมันอยู่ตัวมาประมาณแบบสามร้อยกว่าชิ้นแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าหนึ่งเราอยู่ตัว เบื่อด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเราควรจะต้องพัฒนาตัวเองไปทำอย่างอื่นบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ประจวบเหมาะกับตรงที่roadmap โปรเจกต์แรกที่ทำเสร็จพอดี เราก็คิดว่าเออเราจะพักเหมือนอารมณ์แบบจบงานแล้วพักก่อนไปขึ้นโปรเจกต์ใหม่อีกเดือนหนึ่งแต่ว่าเรื่องระหว่างทางตรงนั้นก็คือ พอพักปุ๊บอะแค่หกวันอะเราเริ่มรู้สึกแบบ ไม่มีอะไรทำไร้ค่ารู้สึกแบบตื่นมาแบบเคว้งเคว้งเหวงเหวงเพราะว่าเราอยู่กับโปรเจกต์เดิมมาเจ็ดเดือนทุกวันอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มแบบเฮ้มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ตลอดการทำงานศิลปะของเรา เราไม่เคยได้ทำก็คืองานสีน้ำ ที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบงานโปสเตอร์ งานคอมพิวเตอร์กราฟิกโลโก้ งาน interior design เราทำหมด แต่ว่างานสีน้ำเป็นงานเดียวที่ยังไม่เคยทำโดยเฉพาะงานสีน้ำที่เป็นงานมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ โปรเจกต์เนี้ยมันก็เลยเริ่มด้วยการที่หนึ่งก็คือตอนเด็กๆอ่ะเราจะบ้าบ้าพวกการ์ตูนแบบเซเลอร์มูนแบบหน้ากากแก้วที่แบบว่าผู้หญิงหน้าข้างจะยาวๆหน่อยจมูกโด่งๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันประจวบเหมาะกับ ที่มันเคยมีคนทักเราว่าหน้าข้างเราอ่ะเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นเมื่อนานมาแล้วมากๆเลยไม่รู้มันเปลี่ยนไปหรือยัง ก็เลยกลายเป็นว่าเออเราลองวาดตัวเองหน้าข้างสิแต่ว่าเปลี่ยนเทคนิคการวาดการลงสีใหม่ โดยการให้มันดูเหมือนสีน้ำมากขึ้น แต่เป็นสีน้ำยุควินเทจที่เขาจะเอาแบบ liquid paper มาป้ายส่วนที่เป็นไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โปรเจกต์นี้ก็เลยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็กลายเป็นว่าพอเราเริ่มวาดสีน้ำใน Procreate เสร็จอะเราเริ่มอยากลงกระดาษจริง ซึ่ง ช่วงสองสามเดือนตั้งแต่ต้นปีใหม่มา เรามีroadmap เอ่อก็ต้องใช้คำว่า new new อะไรนะ New Year Resolution หนึ่งอันที่ทำก็คือหัดสีน้ำก็คือไล่ๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย คิดว่าก็ น่าจะประมาณนั้น คือเป็นงานชิ้นที่ชอบที่สุดเพราะว่าหนึ่งคือเราก็หลงรักตัวเราเองนั่นแหละ <laughs> สองก็คือ เขินเลยสองก็คือมันเหมือนมันเป็นการเปิดให้เรากล้าไปหัดทำอะไรที่แบบไม่เคยทำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผม อ่ามีคำถามอะไรไหมครับ
ทำไม
ถามถามว่าทำไมชื่อทำไมต้องหูยาว
คือตัว character huuyaow อ่ะ ตอนที่เราเริ่มวาดเลยอ่ะ เรามอง
ไม่ไม่ทำไมชื่อหูยาว
ฮะ
ทำไมถึงใช้ชื่อหูยาว
เพราะมีคนเรียกแบบนั้น
ใครเรียก
เพื่อนเรา คือตอนแรกเรา คือจะบอก
แก๊ส
ที่มาของชื่อหูยาวอ่ะ
แก๊สใจเย็นนะแก๊ส
ทำไมทำไมถึงเรียกหูยาวอะครับเป็น
อ๋อ คือตอนแรกเลยอะค่ะ
เริ่มตีกันแล้ว
น้องวาดออกมาเป็นตัว character ตัวเราที่เป็นเวอร์ชันเด็ก แล้วก็มีหูกระต่าย เพราะเด็กๆจะติดกระต่ายเน่าอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็หูเขาจะเป็นสีส้ม แล้วทีเนี้ยพอเราเริ่มวาดตัวเราในวัยเด็กเป็นเพื่อนในกิจการเราอะเรายังไม่ทันได้ตั้งชื่อ แต่ก็วาดมาเรื่อยๆ เหมือนอารมณ์แบบ เราเล่าเรื่องราวตอนที่เราคิดตอนเด็กๆไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีคนตั้งให้ว่าเออไอเจ้าเด็กคนเนี้ยมันคือไอเจ้าเด็กหูยาว เขาก็จะเรียกกันเมื่อก่อนจะมีบล็อก เอ็กซ์ที เอาไว้เขียนไดอารี่อ่ะเขาจะเรียกว่าเด็กหญิงหูยาวก็คือเป็นน้องคนนี้ คือมีคนตั้งให้แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยค่ะ
ขออีกคำถามหนึ่ง
ครับ
ตอนตอนนี้ขายไปหมดหรือยังครับยังไง
ตัวคอยูเกนตอนนี้อ่าหกสิบตัว เหลืออยู่เจ็ดแปดตัวค่ะ ก็คือจะมีตัวนี้ที่ตอนแรกเลยเนี่ย list เอาไว้กะว่าให้มันครบหกสิบตัวเฉยๆ แล้วน้องในคอก็พูดว่า ตั้งเลยอีทหนึ่งไม่ขายนี่ <laughs> ก็ตั้งไปเลยอีทหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นว่ามีคนมาถามว่าทำไมตัวนี้ถึงเป็นตัวเดียวที่ตั้งอีทหนึ่งทั้งๆที่ตัวอื่น
อ๋อ
floor price มัน ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม อะไรอย่างนี้เองเนี่ยก็มีคนสนใจอยากได้อยู่แต่แบบเขาก็แอบแบบทำไมมันอะไรอย่างนี้ ใช่แต่แต่ตัวเนี้ยจะมีเซอร์ไพรส์เพราะว่าถ้าปล่อยออก
ดีจัง
มันจะมีปริ้นจริง ซึ่งจะใช้เทคนิคปริ้นพิเศษ
อ่า
ใช่
กดกันใหญ่
ไม่บอก
ซึ่งราคาอีทหนึ่ง
ราคาอีก
ถ้าอยู่มีคนมา offer accept ไหมครับ
สมทบทุน คะ
ถ้าอยู่มีคนมา offer accept ไหมครับ
เอาเลยค่ะ
Offer สองอีท
ลังเลแล้วลังเลแล้ว
พร้อมพร้อมเพย์เลยได้ไหมฮะ
กดกดไปเลยค่ะ กดไปเลย ก็คือเราอาจจะเน้นเป็นตลกว่าตัวเนี้ยเป็นทุนสมทบผลิตเบียร์
อ๋อ
ใช่ เอาไปผลิตเบียร์ตัวเองอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยาวาดใหม่เดี๋ยวผมกดให้ผม accept ให้
อะไรเนี่ย
แบ่งกันแบ่งกันยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ผมยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มึงทำอย่างนี้เลย
เปลี่ยนเป็นนายหน้าดีกว่าเรานะ อาชีพ มีอะไรถามได้อ่ะ ถามเรื่องงานเรื่องอะไร
อยากรู้ว่าเวลาแบบเราเป็นศิลปินแล้วมันมีงานที่เป็น identity เราอะเรารู้สึกว่าแบบวันหนึ่งเราอยาก
ค่ะ
transition หรือแบบ build แบบ generation ใหม่ของน้องหูยาวไหมคะ
หมายถึงว่าเวอร์ชั่นอื่นน่ะเหรอ
ใช่ใช่
ก็จริงๆตัวหูยาวอ่ะ ถ้าถ้าถ้าเป็นลูกบ้านเราเขาจะรู้ว่าเจ้าเด็กคนนี้หนึ่งคือเขาไม่โต แต่เขาโตได้ มันก็เลยกลายว่าตลอดไทม์ไลน์คือหูยาวเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ สองพันเก้า แล้ว แล้วก็คือตลอดไทม์ไลน์ของเขาอะเขาจะกลายเป็นเด็กสี่ขวบอยู่เสมอ เพราะเขาพูดว่าโตไปแล้วภาระเยอะ <laughs> ไม่อยากรับผิดชอบ
เราก็ไม่อยากโต
ใช่ เขาไม่อยากเป็นภาระเราแต่ว่าทุกวันนี้เขาหาเลี้ยงเราอยู่
แต่ถ้า
<laughs> กลายเป็นว่ามันจะมีบางวันที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นโหมดแบบอยากโต เพราะว่ามันจะมีสถานที่บางสถานที่ที่ผู้ใหญ่เขาได้เท่านั้น ก็ได้เขาเลือกได้ ใช่ ก็จะมีร่างร่างเด็กร่างอีโวกสลับกันไปสลับกันมาตามสถานการณ์
อ๋อเฮ้ยดีดีดี
ถามถาม
ระบุสถานที่หน่อยได้ไหม
ร้านขายน้ำเก๊กฮวยอะไรอย่างเงี้ย ของฟองเยอะ ของเยอะๆ
ถามนิดนึงได้ไหมว่าไอ้ที่เขียนไว้มุมซ้ายคือแปล
อ่ามุมซ้ายเนี่ยเป็นชื่อคอลเลกชันค่ะ
มันอ่านว่าอะไรแล้วแปลว่าอะไร
ชื่อยูเกน คือที่ชื่อยูเกนเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นมันเป็นใช้คำว่ามันเป็นปรัชญาของญี่ปุ่น ที่พูดถึงความงามที่เราไม่มีวันได้เห็น คือเขาพูดถึงว่าของสิ่งนั้นที่เราเจอการถึงอ่ะมันจะสวยงามก็ต่อเมื่อเราไม่มีวันเห็นมัน ไม่เคยสัมผัสมัน เหมือนแบบถ้ายูเกนเนี่ยหน้าซ้ายเป็นหน้าที่สวยใช่ปะเราจะไม่เคยเห็นยูเกนหน้าขวา ฉะนั้นคือผู้ชายก็จะการว่าเวลาผู้หญิงที่อยู่ในคอลเลกชันเราอะหน้ามุมอื่นจะเป็นยังไง แต่คุณจะไม่มีวันได้เห็นว่ามันมีหน้าเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขานิยามพูดถึงเหมือน อีกฟากหนึ่งของภูเขาที่ไม่เคยมีคนปีนข้ามไป ทุกคนก็จะดิการว่ามันต้องสวยมันต้องนี้ต้องนู้นต้องนั่น ซึ่งการที่พอเราข้ามไปแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ ยูเกนจะอยู่กึ่งกลางระหว่างจินตนาการถึงความสวยงามที่เราไม่เคยเห็น อืมอะไรอย่างนั้นค่ะ
ตอนตอนคิดชื่อนี่คือ
ซึ่ง
inspiration ยังไงอะ
คือเราเป็นคนชอบญี่ปุ่น culture โดยโดยโดยตัวเราเองด้วย แล้วก็เหมือนไป search ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นอ่านิยามความงามไม่ใช่แค่ของผู้หญิงนะคะในถึงว่าความงามทางธรรมชาติ ความงามในจินตนาการอะไรเงี้ย แล้วก็ไปเจอคำนี้ มันจะมีอยู่หลายชุดคำอยู่แต่ว่ายูเกนเนี่ยเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าหนึ่งมันพูดถึงผู้หญิงที่ผู้วันแบบสมมติว่าเราพูดว่าผู้ชายไม่มีวันเข้าใจผู้หญิงเนี่ยเราว่ายูเกนน่าจะนิยามแบบนั้นได้เหมือนกันใช่
อ่าโอเคเห็นภาพเลย
ได้น่าจะเป็นความหมายประมาณนั้น
อ่ะพี่หนุ่มครับ
ค่ะ
ติดตามหูยาวมาเป็นระยะนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยหูยาวจะแบบใสๆสวยๆ เคยเคยเคยลอง challenge ตัวเองไหมว่าถ้าถ้าหูยาวจะเกเรถ้าหูยาวจะ dark side เนี่ย หูยาว
คนว่า dark side อยู่แล้ว
หูยาวสายเขียว
อันนี้ dark ของน้องแล้ว
หูยาวสายเขียว หูยาวดื่มเบียร์ดื่มไวน์เนี่ย งานมันจะเป็นอะไรยังไงเคยเคยลองจินตนาการไหมว่าถ้าถ้าหูยาวจะ dark side เนี่ยมันจะมันจะไปถึงขั้นไหน
คือเราว่ามันความ dark side มันไม่ใช่การแสดงออกอะค่ะมัน เป็นความคิดมากกว่า เพราะอย่างถ้าสังเกตงานเราอะชิ้นหลังๆเนี่ยอยู่กับแอลกอฮอล์หนักมาก
งานหรือคนวาด
แต่คนวาดเรารู้แล้วแต่งานหนักขึ้นใช่ก็คือเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเออมันอาจจะมี
inner คนวาด inner คนวาด
limit ตรงที่ว่าตัวhuuyaowเป็นเด็กก็จริง แต่เราไม่เคยรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กเหมือนแบบเหมือนตัวเราเองที่เราโตขึ้นแล้วมันก็จะมีด้านที่เด็กกับผู้ใหญ่สวิงกันไปสวิงกันมาเนี่ยแต่ว่าเวลาเราจะ represent งานศิลปะหนูพูดในแง่ของงานศิลปะเลยกันหนูขายความดูเรารู้สึกดี เพราะเวลาเราเอาด้านมืดของเรา ด้านที่เราเสียใจ ด้านที่เราผิดหวัง ไปแสดงให้คนอื่นเห็นน่ะ มันเหมือนเราแชร์ energy ไม่ดีอ่ะ คือทั้งที่จริงๆนะตอนวาดบางรูปก็แบบผมไม่ happy ว่ะ แต่ทำไมเราต้องเอาด้านที่ไม่ happy ของตัวเองไปแชร์ให้คนอื่นรับรู้ด้วย มันก็เลยจะมีอีกคอหนึ่งที่ชื่อhuuyaow Mood ใช่ huuyaow Mood คือการเล่าเรื่องอารมณ์ของเราในแต่ละวัน แต่ภาพมันออกมาน่ารัก
อืม
คนที่อยู่แบบ area เราเท่านั้นที่รู้ว่าทำไมเราถึงวาดภาพนี้ คือไม่ไม่ค่อยอยากนำเสนอด้านด้านที่ทำให้คนดูรู้สึกไม่ดีอ่ะ เพราะเรารู้สึกว่าทุกวันนี้ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันเป็นความทุกข์อยู่แล้วด้วย แล้วเลยแบบว่าเอาน่ารักน่ารักเขาไว้ก่อนละกันให้เขาเห็นแล้วเขายิ้มอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
หูยาวบอกพี่นาราซื้อแล้ว
ซื้อค่ะ
คนคนนู้นคนนู้น
เอามา
โอนเข้าไปแนนอยู่ที่แป๊บนึง
เปิด wallet แล้วเปิด wallet
เปิด wallet เลยเปิด wallet
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
Spacebar ฮะ
เอาเบียร์ใช่ไหมคะไป
spacebar ครับ
เอาไปเลย
อ่ะ
อ่าเลยเลยพี่ดวงเอาเลยพี่ดวง
จะรับรับ
เอ๊ะ
เอาอะไรพี่ดวงครับ
แก๊สเวย์แก๊สเวย์
วิวค่ะวิวถ่ายวิว
อ่า
เออ
ไม่ได้เจอผู้เจอคนนาน ครับ อ่ะจริงๆอ่ะมันจริงๆสำหรับผม ผมมาแทบจะชอบทุกรูปที่ที่วาดนะแต่ว่า แต่ว่าภาพเนี้ยเป็นภาพที่ผมอยู่อยู่กับมันนานที่สุด คือเวลาที่วาดภาพเนี้ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณเดือนครึ่ง ครับ เพราะว่าภาพนี้เอ่อผมจำไซส์ไม่ได้มันประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด ใช่เป็นเมตรอะเป็นเมตร แล้วแล้วมันไม่ได้เป็นการวาดที่แบบ วาดแล้วขยายมันเป็นการวาดไซส์จริงไงผมก็ต้องซูมวาดทีละจุดอย่างเงี้ยผมวาดวันวันละประมาณ สามสี่ ตัวแล้วผมก็อยู่กับมันคือผมรู้สึกว่าถ้าผมแบบไปเร่งทำมันในในช่วงเวลาที่ผมสมมติว่าทำอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย มันทำให้ผมไม่สามารถใส่ใจรายละเอียดตัวละครได้ทั้งหมดเพราะนั้นผมจะอยู่กับมันแค่วันละประมาณ สามสี่ ตัวเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ จริงๆถ้าซูมดู หลายหลายคนน่าจะเคยซูมดูแล้วถ้าถ้าดูมันก็ทุกตัวจะมีรายละเอียดของมันอยู่อะไรอย่างนี้ เหตุผลที่ชอบมากๆหรออืม มันน่าจะเป็น มันอาจจะเป็นเพราะตัวละครที่ที่ผมวาดมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดห้าสิบตัวผมผมชอบมันทุกตัวอยู่แล้วแล้วเสร็จทีนี้ พอเราได้มาใส่รายละเอียดที่มันเป็นเต็มตัวผมรู้สึกอินอินกับมันมากในแต่ละตัวที่วาดลงไปรายละเอียด คือตอนที่วาดแต่ละตัวผมจะนึกถึงตอนที่แบบถ้าเราเห็น ตอนมันเป็น comic มันมันมันจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเวลาวาดภาพแต่ละภาพผมจะจินตนาการไปข้ามช็อต ไปแบบนั้นเสมออะไรเงี้ยครับแล้วก็ ภาพนี้มันเป็นภาพที่รวมหลากหลาย เขาเรียกว่าหลากหลายวัฒนธรรมอยู่ในนี้แต่แต่ละแก๊งก็จะมีความ ความ unique ของมัน
อีกชิ้น
ถูกไหมฮะบางบางอันก็เป็นนักดนตรีบางอันก็เป็น นักมวยหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าคนติดตามโปรเจกต์ก็จะรู้แล้วว่า gangsterallstar เนี่ยมันจะมี ความหลากหลายในเรื่องของแก๊งในเรื่องของความชอบ และมันทำให้ผู้คนสามารถที่จะเลือกชอบ แก๊งไหนแก๊งนั้นได้หรือบางคนชอบทุกแก๊งอันนี้ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับแต่ผมก็จะ คือเวลาผมคิดอะไรพวกนี้มาผมจะคิดว่า ไอ้ห้าสิบตัวที่มันมีเนี่ยมันไม่ควรที่จะมีแก๊งไหนด้อยกว่าแก๊งไหนต่อให้ ในคอลเลคชันนั้นมันจะมีมันจะบอกว่าดาวตัวนี้เยอะกว่าแต่มันจะเป็นเหมือนสำหรับผมจะเป็นเรื่องการสับขาหลอกอย่างเช่นที่ว่า ถ้าคนมองไม่เห็น แก๊ง บางแก๊งถูกมองข้ามไปในเวลาเนี้ย ผมก็จะวางหมากไว้ในอนาคตว่าแบบทุกคนต้องหันกลับมามองมันอะไรเงี้ยด้วย story ที่ผมมีอยู่อะไรเงี้ยครับผมประมาณนั้น อืม มีใคร
มีคำ
อยาก คุยกับภาพนี้หรือเรื่องโปรเจกต์ได้หมดเลยครับ พูดน้อยพูดน้อย
พี่ดูอยู่ตรงไหนอะคะ
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มี
ไม่ใช่อยู่ใน
อันนี้ไม่ใส่ตัวเองลงไปเลย
พี่ดวงว่าช่วงไหนอะช่วงหลังแก๊สออกมาแล้วป่ะหรือก่อน
อันเนี้ยหลังคอลเลกชันหนึ่งจบห้าสิบตัว
หลังบอสจบ
ใช่ครับแล้วก็ เหตุผลที่วาดภาพนี้เพราะว่า ตอนที่ทำไอ้ห้าสิบตัวแรกอะเราไม่ได้บอกว่า มันมีชื่อแก๊งหรือมันมีลูกน้องแต่ภาพนี้มันเป็นการเหมือนเปิดจักรวาล พอเราจบคอลเลคชันนั้นแล้วเราวาดภาพนี้มาพอเปิดขึ้นไปแล้วเราก็บอกต่อเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะพวกนี้มันคือหัวหน้าแก๊งทั้งหมดเลยนะ
อืม เดี๋ยวมีมาต่ออีก
ใช่ครับก็เป็นพวกลูกน้องอะไรเงี้ยโอ้ยโทษโทษ
อืม อืม <laughs> ขอโทษครับขอโทษครับ
ใช่ มานั้นเพราะนั้นก็
พี่ดวงพี่ดวงครับ
จาก จากห้าสิบตัวก็จะเป็นห้าร้อย
ช่วยชี้เป้าหน่อยนะครับสามบอสใหญ่ Trinity อยู่ตรงไหนจุดไหนบ้างครับ
ตัวไหนที่จะวางขายอยู่บอกพี่หนุ่มนะ
นี่ครับ นี่หน้าสุดเลยหน้าสุดเลยสามบอสใหญ่
<laughs> นี่
อ๋อ
แต่แต่สำหรับผมอ่ะเอ่อบอสในที่เนี้ย
บอสทุกตัว
มัน คือ ผมพูดยังไงดีวะ คือความความสามารถความสามารถของบอสที่เราเห็นว่าเป็น Trinity อ่ะแบบ มันจะไม่ใช่ความสามารถที่เหนือมนุษย์เหมือนเหมือนที่ตัวอื่นที่มีอะไรเงี้ยแต่มันจะเป็นความสามารถในเชิง ของ การคิดกลยุทธ์หรืออะไรอย่างนี้ประมาณนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะต้องรอติดตามครับ
อืมอ่าน้องแบงค์
น้องแบงค์น้องแบงค์น้องแบงค์
เออผมเห็นว่าภาพนั้นเป็นภาพวาดที่ใหญ่มากแต่แบงค์อะยังไม่รู้เลยว่าพี่ดวงเริ่มวาดจากจุดไหนเป็นจุดแรก
วาดวาดสามตัวนี้ก่อน
อ่า
เปิดด้วยสามสามตัวหลักก่อนแล้วก็ขยับขึ้นมาจริงๆอ่ะผมมาทำ tutorial ไว้ด้วยนะแต่ว่ายังไม่เคยแบบเอามาบอกอ๋อจริงๆเคยบอกตอนทวิตเตอร์ครับแต่ตอนนั้นมันมันเหมือนมันไม่ได้มีคนสนใจมั้งผมอ่ะลงเป็นแบบแต่ละวันเลยว่าวันนี้ผมวาดไปเท่าไหร่แล้วแล้วลงทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยครับโพสต์นั้นมีคนเห็นน้อยมาก ใช่ก็จะวาดอย่างเงี้ยแล้วก็ไปรถ แล้วก็คือมันจะไปเป็นกลุ่มก้อนนะครับผมจะวาดตอนแรกผมตั้งค่าหน้ากระดาษไว้เล็กแค่นี้นะแล้วก็ แล้วก็วาดแล้วเสร็จเนี้ยพอวาดเสร็จจุดนี้ใช่ไหมครับผมก็ เพิ่มไซส์ แล้วก็วาดแล้วก็เพิ่มไซส์แล้วก็เพิ่มจนแบบตอนแรกผมไม่ได้กำหนดไซส์ว่าควรเป็นเท่าไหร่แต่ผมเติมไปเรื่อย
นั่นหมายความว่าตอนแรกพี่ดวงไม่ได้ตั้งใจจะวาดทั้งหมดหรือเปล่านะครับ
ๆตั้งใจจะวาดทั้งหมดครับแต่ไม่รู้ว่ามันควรควรตั้งไซส์ไว้ที่เท่าไหร่
อ๋อ
แค่อยากจะแบบ วาดละเอียดละเอียดไปทีละจุดทีละจุดจนมันแบบเป็น หนึ่งจุดแปด เมตร อะไรเงี้ย
แสดงว่าพี่ดวงแบบปกติวาดพี่ดวงไม่ดามเลยนะก็คือลุย
ใช่ อันนี้
อันนี้ถามหรือระบายเหรอพี่แม่
อันนี้มันเป็นเหมือนเหมือนการด้นสดประมาณนึงมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้ถูกวางภาพรวมมาตั้งแต่แรกแต่จริงๆหลายๆงานนะผมจะวางภาพรวมก่อนแต่ภาพนี้เป็นอะไรที่ผมแบบ ค่อยๆงอกค่อยๆงอกค่อยๆงอกจนพอตัวละครเสร็จหมดปุ๊บฉากยังไม่เสร็จนะครับผมก็แบบอยู่ที่ไหนดีวะ อืมเป็นอย่างนี้แล้วกันอะไรอย่างนี้กว่าจะได้ภาพนี้มาก็ ก็แบบ เหนื่อยอยู่ไงแล้วก็สนุกด้วยครับเป็นหนึ่งเดือน เป็นหนึ่งเดือนครึ่งที่วาดภาพนี้ไปด้วยแล้วก็วางแผนคอลเลกชันสองไปด้วยในตัวอะไรเงี้ยก็ใช้เวลา
คอสองคือกาแล็กซี่ป่ะ
ไม่ไม่ใช่ universe universe
อ๋อ นั่นมันซัมซุง
โดนบอสลงโทษนะครับเนี่ยตอบผิด
ขอโทษครับ
หยอก
มีใครอยากถามอะไรพี่ดวงไหมฮะ
เห็นในรูปนี้องค์ประกอบมันเยอะมากเลย มี Easter egg อะไรที่อยากจะแชร์ให้ใครให้ทุกคนฟัง
โหทุกคนซูมหมดเลยทุกคนซูมเลย
มันจะ spoil นะ
อะไรนะ
มีเลขเด็ดในนั้นไหม
อันนี้คือหมายถึงจะซื้อหวยอ่ะ จริงๆเหรอโหในนี้มันแทบแทบจะบอกรายละเอียดของของบอสหมดแล้วอ่ะอืม คือพอผมจริงๆจะบอกว่า Easter egg มันมันผมว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะผมยังไม่ได้บอกว่าตัวละครไหนผูกพันกับใครถูกไหม แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหลุดเดี๋ยวจะหลุด
บอกมาหน่อยบอกมาหน่อย
อาจจะ
มีทีมงาน
เอาเป็นว่า ค่อยๆเดาเอาไปแล้วกันนะจากภาพนี้ โอ้ยผมวางพล็อตไว้เยอะมากจริง
ส่งท้ายด้วย ส่งท้ายด้วยว่าพี่ดวงบอกว่าคนอยากไปดูงานจริงให้ไปดูที่ไหนชิ้นเนี้ยมีงานปริ้นที่ร้านที่อย่าง
ๆอ๋อ
ชิ้นเนี้ยมีชิ้นจริง
ชิ้นนี้มีชิ้นจริงอยู่ครับ ที่ใครใครเคยไปอาร์ตโทก่อนหน้านี้ที่ที่ไปงานแกแกน meet up น่ะจะเห็นภาพนี้อยู่ซึ่งภาพนี้มันจะเป็นไซส์จริงแล้วก็ ทำเขาเรียกว่าทำปริ้นบนโลหะ แล้วสามารถสามารถเปิดไฟได้
อ๋อ
ไฟเนี้ยมันจะหมุนแล้วก็ไฟนี้ก็กระพริบอยู่
อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหนโปรโมทหน่อย
อาร์โทอาร์โทอยู่อยู่ตรงแยก
สองสอง
แยกอะไรวะ แยกวังหิน แยกวังหินแยกวังหิน แยกวังหินครับ
สองสองสองเป็ดพะโล้
ใกล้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 ร้านทรงเป็ดพะโล้แหละ
สุดยอด
มีชิ้นนี้อยู่ติดตั้งไว้ถาวรเลย
ติดตั้งถาวรจริงๆร้านผมเองนะผมลืมที่อยู่ ประมาณนี้
ขอบคุณ
ไม่ถามอีกไหมครับ
ครับ
คุยได้นะครับ
คุณมีใครถามไหมครับ
แก๊งแก๊งถามสุดท้ายว่าแก๊งไหนวาดยากสุด
สาม แก๊งโดนัท
เฮ้ยถาม
อ๋อ
ไม่ใช่ เอาเอา universe พี่
อ๋อ
ยากยากสุดพี่วิโรคิดว่าวาดยากสุด
จริงๆมันยากเท่ากันทุกตัวแต่ถามถามว่าชอบสุดดิชอบสุด
อ่าชอบสุดครับชอบสุด เสนอคำถามได้ฮะ
อันนี้มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายนะแล้วผมชอบเอสคูเลโตที่สุด
อ๋อ
เพราะว่าเหตุผลที่ชอบ เพราะมันมี story ที่ผมรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
มันคืออะไร แล้วแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ได้ spoil ไม่ได้ spoil
เออโอเคโอเค
ไม่มัน เฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่แค่ตัวนี้หรอกมันทุกตัวแหละผมรู้อยู่แล้ว
อาจารย์ไซตัดตัดตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้วพอแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ